สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่อง seesawseen วันนี้ก็จะมากับหัวข้อไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ มาดูกันว่าพลังงานในวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้เป็น collective เลยนะ เป็นพลังงาน collective ก็คือมันเหมือนการดักจับพลังงานรวมๆอ่ะ อาจจะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง แต่ถ้าคุณเปิดเข้ามาดู ถ้ามันมีบางอย่างแบบว่าทำให้คุณเนี่ยอยากเปิดเข้ามาดูคลิปนี้ ก็บางทีพลังงานนี้อาจจะเกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณก็ได้นะคะ โอเค ช่องของเราดูไพ่แบบกลับหัวกลับหางด้วยเนาะ ก็ เขาจะทำการสลับพลังงานทำความกันเลย ทำการสลับพลังงานนะคะ ทำให้เราอ่านไพ่ได้กว้างมากยิ่งขึ้น แล้วก็มันก็จะได้ความเคลียร์มากยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยพลังงานอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ มาดูซิว่าจะเป็นเรื่องอะไร สามเหรียญกลับหัวนะคะ Devil ขอเปิดก่อนนั้นแล้วเราจะมาดูกันว่ามันเป็นเรื่องอะไร 5ถ้วย 10ดาบ The Fool กลับหัว 6ดาบ King ดาบกลับหัวนะคะ 6ดาบก็กลับหัว The Magician เราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ เพราะว่ามันมี ความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ย ครั้งหนึ่งคุณเคยคุยหรือว่าเคยคบหากับใครคนใดคนหนึ่ง แต่จริงๆแล้วก็ตีความไปในเรื่องอื่นได้เหมือนกัน แต่ว่าเอาเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก่อนละกัน เพราะไพ่บอกว่าตัวคุณเนี่ยไม่ได้คุยกับเขาแล้วนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้ ถึงแม้ว่าในใจเนี่ยจะโหยหาแล้วก็คิดถึงเขามากๆเลย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันอาจจะมี เรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาในอดีตอ่ะ มันมีความผิดหวัง มีความเสียใจ หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณนะยังเสียดายคนคนนี้อยู่นะคะ แต่ ยังไงก็ตามอะคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันก็มีความอีลุงตุงนังอยู่ระดับหนึ่งเลย เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อให้เราโหยหาเขาหรือว่าคิดถึงเขามากๆเนี่ย แต่อีกใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าคุณสบายใจกว่ากับการที่มันเป็นในลักษณะนี้ แต่เหมือนคุณยังไม่อยากให้มันจบอะ แต่ถ้าหากว่ากลับไปเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปดีไหม คือใจหนึ่งก็อยากกลับ แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างเงี้ยก็ดีแล้ว เพราะว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะเคยทำอะไรลับหลังคุณ อาจจะเคยแบบมีเรื่องของมือที่3หรือว่า พูดไม่จริง หรือใส่หน้ากากเข้าหาคุณอะ แล้วคุณก็ จับผิดว่าเนี่ยเขา จับได้ว่าเขาเนี่ยอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า เพราะว่ามีไพ่ The Magician และไพ่ของ ความเจ็บปวดเนาะ ที่มันยังฝังอยู่ในใจของคุณอะ อย่างที่เราบอกว่ามันเหมือนอีลุงตุงนาง แล้วตัวคุณก็ยังรู้สึกเสียดายอยู่ภายในลึกๆอะค่ะ แต่ ถ้าให้กลับไปเนี่ย คุณก็ยังคิดอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดี ยังไงยังไง มันก็ เอาจริงๆนะไพ่อะพูดว่า ยังไงยังไงความสัมพันธ์นี้มันก็เหมือนกับว่าเหนื่อยเปล่าอะ ถึงกลับไป มันก็มีโอกาสที่จะ กลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็คือมันอาจจะเกิดเหตุการณ์เดิมๆได้ ซึ่งตัวคุณเนี่ยก็คิดว่าโชคชะตาไม่ค่อยเข้าข้างคุณเลยนะ กับการที่แบบว่า ส่งคนคนนี้มาทำไมมาทำให้เรารัก มาทำให้เราเสียใจ แถมมาทำให้เรายึดติดไปในเวลาเดียวกัน เพราะไพ่ของคุณเนี่ยมันมี6ดาบกลับหัวขึ้นมา แล้วคิดว่าตัวคุณอยากที่จะ กลับไปอยู่นะคะ หรือบางคน อาจจะไม่ได้เลิกขาดเลยซะด้วยซ้ำ อาจจะเป็นแค่ไม่ได้คุยกันช่วงนี้เฉยๆหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวเรามาขยาย The Magician นิดนึง เพิ่มเติม 2ดาบ Death <laughs> โอเค เราคิดว่า มันไม่ได้มีเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง หรือว่ามีใครอะไรยังไงหรอก แต่ว่า อันนี้เราต้องขออภัยนะ เพราะจริงๆเราต้องเปิดก่อนหน้านี้ใช่ไหม ทำไมแม่หมอไม่เปิดก่อน มันพลิกล็อกมากเลยจ้ะ ตัดเรื่องของการหลอกลวงหรือว่ามือที่3เข้าออกไปเลยนะคะ เพราะว่า The Magician นะ เราคิดว่า มันอาจจะเป็นพลังงานของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อาจจะเป็นคุณหรือไม่ก็เขา ซึ่ง ไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกหรือว่าความคิดที่ตัวเขามีต่อคุณน่ะ เราจะอ่านเป็นเขาก็แล้วกัน คุณไป adapt กันเองนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าใจจริงๆแล้วเขาก็ลังเลเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ จะจบ ก็ไม่อยากที่จะจบ มันเหมือนกับว่าเขาก็ยังอยากมีคุณ มันยังติดปัญหาอะไรบางอย่างอะที่มันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ แต่เขาก็ยังไม่อยากจบกับคุณ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันแบบมีความเคลียร์ มีความชัดเจนขึ้นมานะคะ เพราะว่าไพ่ของการจบเนี่ยมันกลับหัวกลับหางหมดเลย เดทก็กลับหัว 6 ดาบก็กลับหัว เราคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอุปสรรค มันโชคชะตาไม่ค่อยเป็นใจให้กับคุณ ให้คุณได้เจอกับเขาแล้วทำไมถึงลงเอยกันไม่ได้ นะคะ เนาะ มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ว่าเรายังโหยหากันและกัน แต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ได้จริงๆนะคะ ทั้งที่ต่างคนเนี่ยต่างอยากที่จะกลับไปหา มันเหมือนอารมณ์เหมือนแบบแม่เหล็ก สองขั้วที่มันมีความแตกต่างกันอะ มันดึงดูดกันจังเลย อะไรประมาณนี้ มันมีความแตกต่างหรือมันมีปัญหาที่ ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วแต่กรณีของแต่ละคนนะคะ และยังไงต่อ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม The Emperor นะคะ อาจจะมีเรื่องของ การงานเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาเป็นเจ้านายคุณหรือเปล่านะคะ หรือตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการสังคมของเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีอีโก้อยู่พอสมควรนะคะ น่าจะเป็นเรื่องการงานที่เขาอาจจะมีภาระหน้าที่หรือเป็นผู้นำครอบครัว เป็นคนที่จำเป็นที่จะต้องเลี้ยงครอบครัวหรือว่า ต้องทำเพื่อครอบครัวหรือเห็นแก่ส่วนรวมซะส่วนใหญ่ นะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะ ไม่สามารถทำอะไรได้มาก ไม่สามารถ แก้ปัญหาหรือว่า มันไม่สามารถแก้ปัญหาในความสัมพันธ์ที่มันสตั๊กกันอยู่ได้อะ นะคะ 9 ดาบแฮงแมนกับหัว 1 เหรียญ แต่จริงๆแล้วเราคิดว่า ถ้าหากว่ามันจะไปต่อกันเนี่ย กับความสัมพันธ์เนี่ย มันจะเป็นไปในรูปแบบของความสบายใจที่มีกันและกันมากกว่านะคะ แต่ว่าความชัดเจนในความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไปไหนไม่ได้ ยังให้ความชัดเจนไม่ได้ เนาะ ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ก็อาจจะเป็นเรื่องของ บางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่คุณรู้สึกว่า ตัวเราเนี่ยเกิดมาเพื่อสิ่งเนี้ย แต่ เหมือนโชคชะตาไม่ค่อยเป็นใจให้กับเรา แล้วเราอาจจะมีโอกาสเข้ามา แต่เราสูญเสียโอกาสตรงนั้นไป นะคะ เพียงเพราะว่า เราเลือกทำในสิ่งที่เราสบายใจมากกว่า หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ safe zone เรามากกว่า หรือเป็นสิ่งที่เหมือนอยู่ใน comfort zone ของเราอะ ทั้งๆที่เราอยากทำอีกอย่างหนึ่ง แต่อีกอย่างหนึ่งมันอาจจะมีความเสี่ยง มันอาจจะต้องลงทุน อะไรมากกว่านี้ มันก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความสับสนอยู่ในใจเหมือนกันนะว่าจะเอายังไงดี เพราะคุณก็กลัวความผิดหวัง นะคะ เหมือนมีหลายๆเรื่องเข้ามาจริงๆอะ เอาจริงๆนะ ถ้าชัดๆเลยก็จะเป็นเรื่องของ ความรักที่มีความเกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่หรือว่าปัญหาในชีวิต เนาะ โอเค เราจะเอา <laughs> อะไรดี เราจะเอาอะไร เปิด Oracle สำหรับไหนคุณดี เอา Whisper of Love กันละกันนะคะ <laughs> มาดูซิ Oracle อยากบอกอยากแนะนำอะไร You are limitless นะคะ You can do anything you choose จริงๆแล้วอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณเนี่ยแหละ การเลือกการตัดสินใจของคุณเนี่ยแหละว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์หรือว่าเหตุการณ์ตรงนี้ที่มันอีลุงตุงนังนะคะ คุณโหยหากันและกัน แต่ว่า คุณก็ มันจำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าให้ได้ก่อนนะ เพื่อที่จะให้อุปสรรคหรือว่าภาระทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มัน น้อยลงนะคะ มันเหมือนคนสองคนที่รักกัน แต่ว่าไม่สามารถชัดเจนกันได้ หรือไม่สามารถเปิดเผยหรือว่าทำอะไรได้นะคะ Flirt เราจะเปิดในเรื่องของความรักก่อนละกันเนาะ True Love Finance and Career นั่นไง มันมีเรื่องของการงานการเงินเข้ามาข้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ถึงแม้ยังไงอะเราคิดว่า <laughs> ไพ่มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าตัวคุณไม่อยากจบจากกัน มันก็จะไม่จบนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งรักครั้งนี้มันเป็นรักแท้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรักแท้มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิด บางทีจักรวาลเขาชอบที่จะแบบว่า เล่นตลกกับเราอะ <laughs> เหมือนกับ ส่งรักแท้ส่งเนื้อคู่มาแล้วอะไรเอ่ยเนี่ย แต่กว่าจะได้มาลงเอยกันนะ ยิ่งพวกรักแท้พวกเนื้อคู่โซเมตอะไรทั้งหลายเนี่ย จักรวาลมักจะมีบททดสอบให้เราร่วมมาด้วยเสมอ นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะ เหนื่อยหน่อยกับการที่ต้องมาพิสูจน์รักอะไรพวกนี้เนาะ Flirt เนี่ยเราคิดว่าไพ่อยากที่จะให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับคนคนนี้นะคะ Believe in yourself นะ เราอยากเปิดให้ Throne Wave Together the crown you deserve บางทีเราคิดว่ามันก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจกันนะคะ เพราะว่า ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามอยู่ฝ่ายเดียวหรือว่า มันไม่มีความร่วมมือกันในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะไปด้วยกันยากหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจกันและกัน ถ้าหากว่าเขามีภาระของเขา เขาติดปัญหาของเขา คนอีกคนนึงก็ควรที่จะเป็นเหมือนหน่วย support ที่จะคอยเข้าใจกันและกันมากกว่า เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณยังไม่อยากเสียกันไป นะคะ โอเค จบไปแล้วสำหรับชาว ไม่ใช่ชาว <laughs> สำหรับ สิ่งที่ไพ่อยากบอกวันนี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วย คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องของเรา ขอบคุณคนที่ดูโฆษณาให้มากๆเลยนะคะ คุณเป็นกำลังใจให้เรา เราก็จะเป็นกำลังใจให้คุณเหมือนกัน เจอกัน EP หน้าจ้า บ๊ายบาย